ขึ้นที่นอน เออ ให้รู้มาก ดีมาก อย่าให้ต้องพูดเยอะ แม่พูดอะไรต้องฟัง เข้าใจไหม หืม ดูทุกคนน่ารักไหม น่ารักมาก เห็นไหม เขากลัวนะ เขากลัว แม่ก็แกล้งขู่ไปงั้นแหละ นอนเลย อย่าดื้อนะ ดื้อกับแม่นะ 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 ดื้อนะ ดื้อแม่กินกุ้งแล้วนะ เข้าใจไหม หืม นอนเลย เดี๋ยว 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 ง่วงก็นอนจะไปไหน เออ นอนหลับตา รู้เรื่อง เปิดพัดลมให้ แกล้งเขาอะทุกคน ต้อง ต้องให้เขากลัวนะทุกคน ถ้า ถ้าเขาไม่กลัวเขาก็จะดื้อ เพราะว่าเราเลี้ยงเขาตัวเดียวไง มันจะกลายเป็นว่า พอเราตามใจเขามากๆ เขาจะไม่กลัวเรา ตาน่ะมันไม่ลงนะ ตาขวางใส่แม่ เขาไม่ได้พอใจนั่นน่ะ แต่เขาจำยอม นอน ที่นอนดำหมด ดูทำหาง ทำหางใส่ ที่นอนดำสกปรก <coughs> ไม่ต้องมามอง นอนนะนะ นอนนะนะ นอนนะ ดำสกปรกแม่เช็ดให้ทุกวันนะ แม่เช็ดให้ทุกวันนะ ดำกลับมาอีกแล้วไปเล่นไหนมาเนี่ย เท้าเนี่ยดำปีเลย ที่นอนก็ดำสกปรกทุกวัน สวัสดีคุณเครื่องบินเรา ด้าแอร์ศูนย์ศูนย์สี่ห้าห้าห้าโกรธ <laughs> ใช่ค่ะน้องโกรธ แม่ก็โกรธ แกล้งก่อน ไม่ ไม่งั้นเขาไม่ ไม่ ไม่ ไม่ฟังไงทุกคนเขาจะอาละวาดรอบห้อง เขาเหมือนเราเลี้ยงเขาตัวเดียวแล้วเขาแบบเอาแต่ใจไง นอน เออ เก่งมาก ดีมาก เออ เก่ง ลูกเก่ง หนูน้อยเก่งมาก จิตจังเก่งมาก เดี๋ยวลูก นอนนะลูกนะ เข่งๆนะลูกนะ หนูเป็นคนพูดง่ายนะลูก เป็นคนพูดง่าย เลี้ยงง่าย เข้าใจไหมคะ อย่าดื้อกับแม่ กับยาย สวัสดีป้าจ๋าค่ะ กำลังเอาเด็กดื้อนอน กำราบเด็กอยู่ ซน สวัสดีค่ะ นอนลูกนอน นอน นอนลูก อ๋อ เก่งมาก เก่งมาก หนูกินกุ้งแล้วหนูก็ต้องนอน หนูต้องหัดทำตามสัญญา หนูอยากแม่ก็ให้กิน หนูต้องทำตามที่สัญญากัน อย่าดื้อ อืม ไม่ต้องกระดิกหรอกหางอ่ะ รู้ว่าไม่พอใจ นอนไป อีพุงพุ้ย หาหลอกกินคนนั้นคนนี้ ไม่พอใจอยากออกไง อยากออกกับแม่หมี สลับตัวแม่หมีออกไปขายแป๊บนึง ไม่ไหวไม่ได้นั่งเลย ข้าวก็ไม่ได้กิน หมาเอ้ย เข่งๆลูกเข่ง